สวัสดีครับกลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะมาเจอผมได้เจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้มี เอส ยู วี Crossover นะฮะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะ คันนี้นะฮะเป็นตัว Toyota Corolla Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด อี เอช อี วี Premium Safety นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้เป็นรถบ้านด้วยนะฮะซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับแล้วก็ เลขไมล์สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะแนะนำเลยคันนี้แนะนำเลยนะครับเป็นรถผู้หญิงใช้ด้วยนะครับนะมีลูกค้านำมาเทิร์นนะครับใครที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะวันนี้เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดกันนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ ในส่วนตัวค่าตัวของเขานะป้ายแดงมันก็จะอยู่ประมาณล้านกว่านะครับ ล้านสองล้านสามถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ตอนนี้นะครับปรับเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยผ่อนก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่จะไปดูนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตามมาครับผม อ่ะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะอย่างที่บอกต้นคลิปเมื่อกี้นะฮะว่าตัวนี้เป็นรถบ้านเข้าใหม่นั่นเองนะฮะเป็นตัว เอส ยู วี Crossover นะครับจะบอกว่ารุ่นนี้ โคตรประหยัดน้ำมันเลยนะฮะนะประมาณ ยี่สิบ โลถึง ยี่สิบห้า โลต่อลิตรนะครับกับเจ้าตัว Toyota chr นะฮะ หนึ่งจุดแปด อี เอช อี วี นะครับนะ Premium Safety Auto ปี ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็คันนี้ได้เป็น เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กว่าโลนะครับได้เป็นสีขาวหลังคาดำด้วยนะครับ นะเป็นตัวเครื่องเบนซินไฟฟ้านะครับไฟหน้าเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนะมี Daytime Running Light กระจังหน้า กับกันชนหน้าเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับโลโก้ Toyota จะเป็นสีนะครับฟ้าแล้วก็สีดำแล้วก็สีโครเมียมนะฮะเซ็นเซอร์รอบคันนะครับไฟตัดหมอกนะครับตัวรถนะตัวนี้ล้างตั้งขายนะครับไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลยนะครับมาก็ล้างตั้งขายเลยนะครับนะผิวสีต่างๆบางๆนะฮะเดิมๆนะครับประวัติศูนย์นะครับ นี่เลยนะครับกับตัวยางนะฮะจะได้เป็นยางยี่ห้อดันล็อกนะฮะนะครับไซส์ยาง สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมได้เป็นยาง นะครับมาตัวรถเลยปียี่สิบเอ็ดนะฮะนี่นะครับล้อมงล้อแม็กใสๆเลยดิสเบรกสี่ล้อนะครับกระจกด้านหน้าลายน้ำโตโยต้ากระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้าสีดำนะครับ นะจะมีตรงนี้นะฮะ นะนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวแต้มสีให้นะครับ นะมีในส่วนตัว blind spot มาให้นะครับ นะตัวรถก็ได้เป็นสีขาวหลังคาดำแบบนี้ ขับดีนะรุ่นนี้แล้วก็เสียงเงียบนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยๆ ภายนงภายในนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบ นิ่มๆนะฮะเป็นแบบคล้ายๆ soft touch นะครับ นะตะเข็บ เอส อาร์ ต่างๆเดิมๆเลยเห็นไหมแล้วก็เขาจะทำเป็นลายนะครับตัว เป็นมิติตรงนี้นะครับกระจกไฟฟ้าออโต้นะครับ นะตัวรถนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับปลายปี น็อตเนื้อต่างๆเดิมๆนะฮะ ภายในสวยมากนะฮะผู้หญิงใช้นะคันนี้ผู้หญิงใช้ดูแลได้ดีมากเลยนะครับ ภายในภายในนะครับแอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับแอร์แบ็กรอบคันนะครับผมเบาะไฟฟ้าเอ้ยเบาะหนังนะครับเบาะหนังยังไม่ไฟฟ้านะแล้วประตูด้านหลังแบบแบบนี้ นะครับมีตัวล็อกกระเด็กเปิดจากด้านในด้วยนะครับ นี่เลยนะฮะสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะฮะ นี่สวยนะฮะสวยๆเลยนะครับด้านลงด้านหลังดิสเบรกสี่ล้อนะการดีไซน์ต่างๆนะครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับมีกล้องมาให้ด้านหลังนะครับนะ นี่เลยนะครับ ดูด้านหลังกว้างมากนะครับกว้างมากนะฮะตัวนงตัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะเพื่อนๆนี่เลยนะฮะแล้วก็เขาติดพรมตัวนี้มาให้นะ คือรถสีดำภายในดำนะฮะแล้วก็ติดพรมสีทองนะครับ นะคือแบบขึ้น ดูหรูดูแบบไอ้นี้มากเลยนะฮะดูภายในภายในนะครับ สวยนะฮะใครที่สนใจนะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นะเครดิตดีก็ออกรถศูนย์บาทได้เลยยอดจัดไม่ต้องถามพวกนี้ยอดจัดแบบ นะได้เต็มอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ สวยๆนะสวยๆเลยนะครับภายในภายใน นะกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะครับ นี่นะฮะไฟฟ้าออโต้เลยนะครับ นะ ตัวนี้ก็จะมีแอมลัมแอร์ lumbar มาให้ตรงนี้นะครับ การปวดหลังนะครับแต่เบาะเขายังไม่เป็นไฟฟ้านะครับนะ นี่นะครับเป็น push start นะครับ นี่ไมล์สี่หมื่นแปดนะครับประวัติศูนย์นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะฮะสวยๆเลยเห็นไหมมี cruise control มาให้ด้วยอันนี้สตาร์ทเครื่องเลยนะ จะบอกว่าเครื่องเงียบมากนะครับ แล้วก็จอนะครับจะเป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วนะฮะเป็น touch screen นะครับ นะเป็น touch screen นะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ นะฮะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ตัวนี้ยังไม่มี wireless charger มาให้นะครับนะเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ มีโหมดการขี่ อี วี Mode นะครับ Traction Control นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ Air Auto นะครับนะเป็นตัว Dual Zone นะครับกระจกตัดแสงนะครับไฟห้องโดยสารจะเป็นสีนี้นะครับแล้วก็ที่บังแดดนะครับก็จะมีไฟมาให้ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ นะไฟแบบออโต้นะฮะไฟออโต้นะครับ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะครับตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องนะครับเดียวกับพวกออติสนะครับพวก Corolla Cross นะฮะตัวเครื่องเดียวกันเลย นะครับนี่นะฮะตัวน็อตเดิร์ตต่างๆไม่มีขยับเลยเห็นไหม นี่เลยนะฮะพี่ๆนะห้องเครื่องแบบโหเนียนมากนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลย นะครับเครื่องเงียบจริงนะครับนะ ถือว่าสวยนะครับใครได้ไปคุ้มจริงนะครับคุ้มจริงนะฮะกับตัว ซี เอช อาร์ นะฮะ นะสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะเพื่อน นะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะนะฮะจะซื้อสดหรือว่าไฟแนนซ์ได้หมดเลยตัวนี้ซื้อสดไม่มีแวกนะเข้ามาดูรถมาทดลองขับก่อนได้เลยนะที่ ปากซอยเสรีไทยเจ็ดสิบนะฮะมีนบุรีกรุงเทพนะเข้ามาก็แจ้งนะครับมาหาบังมะนะครับผมนะก็ฝากด้วยละกันก่อนจะกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมมะยูสคาร์นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้าว่าจะมีรถรุ่นไหนเข้ามาใหม่นะครับนะมาอัปเดตให้ พี่ๆได้รู้นะครับส่วนวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ